สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โท Tarot วิ่ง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  วิ่ง มีคนนอนเล่นอยู่คนเดียวนะคะ มาส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนอีกแล้ว Hi สวัสดีทุกคนครับลูก <laughs> โอเคค่ะ ก็อันนี้เป็นคลิปของราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนนะคะ มาดูกันว่าชาวมีนเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ชาวส่องมาดูได้แล้วก็มาเปิดใจรับพลังงานบวกกันนะคะ ทุกคลิปเป็นแรนดอมของหลายๆท่าน เพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้างสำหรับใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของใคร เค เอช ไอ ดี โอ แซด นะคะ ก็เป็นการเจาะดูดวงส่วนตัว ซึ่งมันจะแบบเป็นพลังงานของคุณ เป็นคำถามเป็นเรื่องราวอะไรของคุณ ซึ่งตรงนี้เป็นแรนดอมมากๆนะนะคะ มาดูพลังงานกันไม่เสียเวลา อันนี้เป็นคลิปของช่วงเดือนกรกฎาคม พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนอาจารย์ดาวศุกร์มีนพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง มาดูซิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนพลังงานเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ว้าว ไข่ต้องบอกเลยนะว่าไข่เคยเจอความรักของมีนเมื่อหลายๆคลิปก่อนๆหน้านั้นนะคะ มีพลังงานที่แบบว่ามี energy ที่ negative มาค่อนข้างเยอะอยู่ตลอด แต่ในช่วงหลังๆแปลกมากที่พลังงานคลิปมีนน่ะถือว่าเป็นอีก energy หนึ่งที่เห็นได้ถึง movement ของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ดีขึ้น มันจะมีบางท่านตรงนี้ที่ลิงก์กันกับคลิปของไข่หรือลิงก์กับพลังงานของไข่ ไข่จะมีน้องท่านหนึ่งนะคะที่มักจะคอมเมนต์ให้ไข่เสมอ แล้วก็เป็นน้องที่อยู่ใน Facebook ด้วย แล้วก็เป็นน้องที่ไข่เคยดูดวงให้มาหลายครั้ง แล้วณปัจจุบันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะน้องแอมคือ คือถ้ามาดูก็นั่นแหละ คือน้องแอมเป็นอีกคนนึงที่มีพลังงานบวก แล้วก็มารับพลังงานบวกกับไข่ตลอด แล้วน้องแอมก็คือบอกว่าจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้น้องแอมก็คือมีความประสบความสำเร็จในความรักไปอีก step step หนึ่งแล้วก็มีในเรื่องของโอกาสดีๆ หรือ moment ดีๆ กับข่าวดีๆ อะไรแบบนี้ในลักษณะไพ่แบบนี้ด้วย engagement ค่ะ คือพลังงานตรงนี้เนี่ยมี energy ที่แบบว่า เป็นคนชาวมีนที่คุณมีคู่ หรือว่าคุณแบบกำลังมีชีวิตของการที่แบบว่าเริ่มเป็นชีวิตคู่กับใคร เป็นความสัมพันธ์ higher level commitment ไม่หมายแต่ว่าถ้าคนที่แบบเป็นคนคุยไพ่นี้จะหมายถึงกระเถิบจากคุยเป็นเป็นแฟน คนที่เป็นแฟนกระเถิบจากเป็นแฟนมาเป็นคู่มั่น กระเถิบไปเป็นคู่มั่นคู่หมายคู่แต่งคู่ชีวิตอะไรแบบเนี้ย พลังงานมันจะมีมีนบางท่านตรงนี้ลิงก์กับไพ่นี้แน่นอน ไพ่สวยมากนะคะ แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปก็คือ เอ่อ น้องที่ไข่เอ่ยเอ่ยถึงเมื่อสักครู่นี้คือมีพลังงานที่ลิงก์กันกับไพ่นี้ด้วยโดยตรงเลยแล้วก็ไพ่นี้มีพลังงานลักษณะนี้ด้วย romantic feeling เนี่ย มันเป็นไพ่ของคนที่มีความรักโรแมนติกกับคนที่เป็นคู่กัน หรือมีความรู้สึกเสน่หากับคนที่เป็นคู่ความรู้สึก real ความรู้สึกจริงความรู้สึกที่มันแบบว่ารู้สึกถึงความเป็นคู่แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้มันจะมีพลังงานที่ว่าเป็นมีนบางท่านตรงเนี้ยที่ เขาเรียกว่าคุณอาจจะแบบว่าต้องการต้องการอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของ commitment กับใครบางคนตอนนี้อยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณเป็นพลังงานที่เป็น random อื่นๆของไพ่ที่เป็นพลังงานชาวมีนตรงนี้คุณอาจจะต้องการพลังงานในลักษณะของความสัมพันธ์ที่กระเถิบไปอีกขั้นหนึ่งกับคนที่คุณรู้สึกดีหรือปรารถนาดีหรือว่าชอบหรือว่าเสน่หาต่อกันนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานไพ่ energy ของไพ่รวมว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะไพ่รวมใช้เซตนี้ไพ่วิสาหรือว่าไพ่พลังงาน magic ไพ่พลังงานนักเวทไพ่พลังงานที่เป็นเหมือน โลก ที่เป็น โลกโลก magic หรือว่าอะไรก็ตามที่มีพลังงานของเทพอะไรแบบนี้เนาะมันคล้ายกับพลังงานของ เอ่อ miracle ต่างๆตรงนี้นะก็เลยเอามาให้ชุดนี้มาใช้ให้ในเดือนนี้นะคะไพ่กรีดลื่นมากทีนี้มาดูกันพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษอ่าโทษชาวมีนนะคะ <laughs> ชาวมีนพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนนะลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์มีพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ว้าว ไพ่ขึ้นมาแต่ใบแรก เด้งออกมาเองนะคะไพ่พลังงานตรงนี้มี energy อย่างไรบ้างของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์มีน ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนพลังงานเป็นอย่างไรบ้างมาดูซิ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน ว้าวว้าว ว้าว ว้าว ไม่ธรรมดาเป็นอีกไพ่หนึ่งที่เป็นอีกชุดหนึ่งที่ไพ่ขึ้น ไพ่ใหญ่หลายใบด้วยนะอ่าก็ประมาณสี่ใบนะคะขึ้นมาตั้งแต่ใบขึ้นมาตั้งแต่เซตแรกเลยพลังงานตรงนี้นะคะมี energy นี้ The Chariot ค่ะเป็นพลังงานของมีนที่ดีลกันกับธาตุน้ำด้วยกันเองราศีกรกฎได้ด้วยนะหรือคุณเป็นคนชาวมีนที่มี strong chart กรกฎอีกในนึงคือพลังงานนี้เป็นคนที่ดีลกับต่างชาติต่างภาษาได้มากๆอย่างแน่นอนค่ะหรืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่เป็นคนไทยและทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติหรืออยู่ต่างหรือทำอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับลักษณะของอ่าต่างประเทศ overseas ต่างชาติหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นลักษณะขององค์กรที่แบบใหญ่ๆหรือองค์กรต่างชาติอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือว่าคนในเครื่องแบบหรือคนที่ทำธุรกิจอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ พลังงานมีลักษณะนี้แล้วก็ที่สำคัญไพ่เนี้ยเป็นมีนที่คุณหมายถึงอะไรรู้ไหมคะไพ่ขึ้นมาตรงกลางตัวเนี่ยมีนความรักในหมายถึงว่า มีนอะกว่าที่จะมีความรักที่สุขสมหวังอะ มีนบางท่านตรงนี้นะกว่าที่จะมีความรักที่สุขสมหวังอะคุณจะมีพลังงานนี้โดยตรงเลยคือ ไพ่มันเป็นไพ่พลังงานของ เขาเรียกว่านักรบที่แบบว่า เป็นอ่ายอดนักรบที่มีสฟิงค์จริงๆแล้วไพ่ของอ่าตาม basic เลยมันจะต้องเป็นสฟิงค์สองข้าง ซึ่งพลังงานนี้มันเป็นพลังงานที่ว่าเขาเรียกว่าทุกๆอย่างคือการผ่านและฝ่าฟัน การผ่านในเรื่องของความรักการฝ่าฟันอะไรบางอย่างกว่าที่จะมาถึงจุดจุดนี้ได้แบบที่บางคนตรงนี้ที่เป็นมีนที่มีความสุขในความรักขึ้น สำหรับในคลิปนี้นะที่คนที่ลิงก์กันกับคลิปนี้มากๆ เพราะอะไรไพ่ตรงนี้สังเกตดูเลยว่าพลังงานอิทธิพลบางอย่างเนี่ยมันมีพลังงานนี้ Seven of Swords พลังงานนี้อาจจะหมายถึงบางคนที่เกิดขึ้นในตรงนี้ก็ได้เป็นช่วงมีนที่แบบว่าเป็นมีนช่วงนี้ที่แบบว่าพลังงานในช่วงใกล้ๆคือเป็นมีนบางคนที่แบบมีความรักอะไรแบบว่า ถ้าถ้าคุณไม่ได้ไปทำเขาก็จะมีใครบางคนที่แบบว่ามาทำในลักษณะที่แบบเอ่อมา เฟกในความสัมพันธ์มาปิดบังซ่อนเร้นมาแบบว่าทำให้แบบว่า หลอกอะไรแบบนี้ค่ะเป็นลักษณะของ fake ในความสัมพันธ์ relationship แล้วก็ใส่หน้ากาก face mask relationship แล้วก็พลังงานในลักษณะนี้เนี่ยจะเป็น energy ที่เอ่อ แม้ให้กับว่าบางทีเราคุยกับใครเราคบกับใครอ่ะเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขามีคนนึงหรือรวมถึงอาจจะเป็นแบบคนที่มาคุยกับคุณแล้วคุณเป็นคนที่มีใครอยู่ในใจหรือมีใครที่แบบว่าไม่ใช่แค่อยู่ในใจคือเป็นใครที่มีตัวตนอยู่จริงๆอะไรแบบนี้แล้วก็แบบว่ามีความสัมพันธ์ที่แบบมันลักษณะของการแบบ ปกปิดอะไรบางอย่างที่ไม่ได้มีแค่เราสองเราเท่านั้นอะไรแบบนี้มันจะมีบางคนที่มีลักษณะนี้เกิดขึ้นได้ของชาวมีนที่สำคัญคือเป็นมีนตรงเนี้ยที่คุณจะต้องเจอเรื่องเหล่านี้มาได้หรือเจอเรื่องลักษณะของการที่ว่าเหมือนแบบ เอ่อเป็นอะไรบางอย่างที่เคยเป็นอดีตเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วสุดท้ายมันมีความวนเวียนหรือมีความแบบว่า renovate เพราะไพ่นี้มีพลังงานนี้นะคะ Temperance มันเป็นมีนที่ดีกว่ากับธนูค่ะ และไพ่นี้คือไพ่ของการ renovate แล้วก็เป็นไพ่ของการที่ฟื้นคืนหรือปรับสภาพในความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนที่เป็นคู่ที่เป็นอดีตต่อกันแล้วบางคู่เป็นอดีตที่กลับมาแล้วลึกซึ้งต่อกันมากขึ้นแบบที่เป็น commitment นะคะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็พลังงานตรงนี้เป็น energy นี้ด้วย The Emperor เนี่ยไพ่คุณมี Chariot กับ The Emperor ไพ่เนี้ยเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับราศีเมษได้ด้วยนะเป็นมีนเดียวกับเมษและที่สำคัญเป็นไพ่ที่ว่าคุณชาวมีนคุณอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบได้ค่ะหรือคุณแบบเป็นคนที่แบบหนึ่งเป็นเครื่องแบบได้สองทำอะไรที่แบบลักษณะขององค์กรเนี่ยหรือแบบองค์กรรัฐวิสาหกิจหรือลักษณะที่แบบเป็นธุรกิจอะไรแบบนี้ได้ด้วยหรือคุณอาจจะดีลกับคนเหล่านี้ คนบางคนตรงนี้เป็นคนที่แบบดีลกับคนที่ทำธุรกิจดีลกับคนที่แบบว่า เออเป็นคนในเครื่องแบบอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะและรวมถึงบางคนเป็นต่างชาติได้ด้วยไพ่ตรงนี้ไข่ดูรวมมากๆนะคะไข่ไม่ดูเจาะที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะทีนี้อ่ามาดูพลังงานนี้กันสินี่ไง Devil Devil นี่คือไพ่พลังงานที่เป็น ไพ่พลังงานที่เป็นชาวธาตุดินค่ะ เป็นมีนดิวกับมังกรได้ เพราะ Devil หมายถึงมังกรด้วยและที่สำคัญ Devil หมายถึงรักที่มีความรู้สึกลึกซึ้งต่อกันมากๆ รักที่ตัดขาดกันได้ยากเหลือเกินในความรู้สึกและที่สำคัญรักเนี่ยเป็นบางคนที่เป็นมีนที่คุณเกี่ยวข้องกับรักเก่า หรือรักที่แบบว่าเขาเรียกว่าความรู้สึกมันแบบแน่น มัน attach มันแน่น มันตัดขาดกันได้ยากหรือมันคาราคาซัง มันแบบอะไรแบบนี้ด้วยสำหรับบางคนที่ผ่านมานะนะคะ บางคนอาจจะเป็นพลังงานที่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ตรงนี้ใครบอกเลยว่ามันจะเป็นมีนที่ว่ามีอิทธิพลของไพ่ลักษณะที่ว่าคุณมี commitment มี commitment บางอย่างหรือมีการ renovate ในความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้เกิดขึ้น บางคนไพ่นี้อาจจะมีอิทธิพลในอนาคตกับคุณก็ได้ แต่พลังงานไพ่นี้เป็นบางคนที่เกิดขึ้นอยู่ในช่วงไม่ใกล้ไม่ไกลจากคลิปนี้ค่ะ แล้วก็อย่างที่ไข่เกริ่นไป ไข่มีน้องท่านหนึ่งที่ดูดวงกับไข่ประจำก่อนหน้านี้ แล้วก็ เมื่อตอนเมื่อเมื่อช่วงหลังนี้คือเห็นได้ชัดว่าคือน้องมีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีความรักที่แบบ มี engagement มีลักษณะของอ่าชีวิตที่เป็นคู่ เป็นชีวิตที่แบบมี commitment แล้วก็ น้องเป็นเป็นคนที่น่ารักมาก มีพลังงานบวกตลอด แล้วก็มารับพลังงานบวกกับไข่ตลอดเลย แล้วก็มาคอมเมนต์ให้ไข่ตลอด ขอบคุณน้องแอมมากๆนะคะ ขออนุญาตนะคะ ก็นั่นแหละ คือพลังงานตรงนี้เนี่ย ไพ่ต่อมานะคะ มี energy ที่เป็นไพ่สองดาบด้วย บางคนตรงนี้มีพลังงานความรักที่ เขาเรียกว่าเป็นมีบางคนที่มีความลังเลในความสัมพันธ์ หรือเป็นความที่แบบว่าบางทีเนี่ยคุณจะต้องมีการตัดสินใจบางอย่าง ซึ่งบางทีอาจจะยังแบบตัดสินใจบางอย่างไม่ได้ ในสถานการณ์ความรักสำหรับมีนบางท่านนะคะ พลังงานตรงนี้มี energy ลักษณะนี้ด้วย คิงถือไม้เท้าแล้วก็เด็กถือเหรียญ เป็นบางคนตรงนี้ที่ดีลกันกับธาตุไฟเนี่ยธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วย แล้วก็เป็นพลังงานที่เป็นเด็กถือเหรียญนะคะ คือคนที่เป็นกันพฤษภมังกรได้ด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ อืม พลังงานตรงนี้เป็นบางคนที่ดีกว่าคนที่มีเสน่ห์ได้อยู่ตรงนี้แหละ อ่า นะคะ แล้วก็พลังงานนี้มีลักษณะของไพ่นี่ดูสิ มีไพ่หกเหรียญกับแปดเหรียญ มันจะมีพลังงานลักษณะของความรักของมีนบางท่านตรงนี้ที่ว่าเป็นความรักที่มั่นคงขึ้น เป็นความรักที่รู้สึก balance มากขึ้น เพราะอะไรคุณมีไพ่นี้ค่ะ ไพ่ในวันนี้คือรักที่ balance และรักที่มี commitment มากขึ้น คือไพ่หกเหรียญกับ Temperance มันเป็นไพ่พลังงานลักษณะที่ เอ่อ ไพ่ balancing อะไพ่ balancing นะคะ เพราะว่า เพราะว่าไพ่ในลักษณะ <laughs> มีคนอยากคุยด้วยทุกคน มีคนอยากคุย มีคนนอนยิ้มหัวเราะอยู่คนเดียว มีคนเล่นมือตัวเองอยู่นะคะ <laughs> เห็นไหม มีคนยิ้ม โอเค พลังงานนี้นะคะ มีพลังงาน balance อยู่ตรงนี้ มีพลังงาน renovate อยู่ตรงนี้นะคะ อ่าไพ่ดีมากนะไพ่ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ นะคะแล้วก็พลังงานมี energy แปดเหรียญด้วยมันคือพลังงานความรักที่มั่นคงแล้วก็ไพ่พวกเหรียญพลังงานความรักที่มี energy ของความมั่นคงค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือพลังงานของมีนบางท่านตรงนี้จะเป็นพลังงานแบบว่าคนที่โฟกัสใครบางคนมากๆยิ่งคนที่มีความตัดขาดกันได้ยากมันจะเป็นคู่ที่แบบว่าคุณรู้สึกแบบ มีใจที่ผูกมัดหรือผูกพันกับใครเป็นพิเศษมากๆเลย Bless you ลูก <laughs> Bless you Bless you ฮะ <laughs> พลังงานตรงนี้นะคะอ่ะเรียบร้อยทีนี้มาดูข้อความหน่อยสิชาวมีน ข้อความชาวมีนเป็นอย่างไรบ้าง ข้อความความรักนะคะข้อความของคนรักของชาวมีนพลังงานอะไรถึงคุณบ้าง ขอดูหน่อย ขอดูข้อความนะคะข้อความ ข้อความคนรักของชาวมีนมีข้อความอะไรถึงคุณบ้างคะ ข้อความคนรักของชาวมีนมีอะไรถึงคุณบ้าง นี่ไง I feel like I'm obsessing over you เพราะอะไรไพ่คุณมีไพ่ Devil ค่ะพวก Devil จะเป็นพลังงานที่เหมือนคล้ายๆกับรู้สึกถึงความหมกมุ่นรู้สึกถึงความแบบว่ายึดติด ความเสน่หาความแน่นแฟ้นในเรื่องของความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ตัดขาดกับใครได้ยากมากๆแล้วก็มีพลังงานของความหลงไหล อยู่ตรงนี้กับใครตรงนี้ ใครที่อยู่ในใจของคุณสำหรับชาวมีนบางท่านตรงนี้นะคะในกองไพ่มีนี่ Don't give up Don't give up on me มีพลังงานที่เป็น energy ของคนรักของคุณที่แบบว่าไม่อยากให้คุณยอมแพ้หรือตัวคุณอาจจะเป็นพลังงานที่รู้สึกสะท้อนแบบนี้ได้ด้วยที่ว่าไม่อยากยอมแพ้ในความรักตรงนี้กับใครบางคนตรงนี้แหละอืม นะคะก็เพราะว่ามันมีพลังงานที่เป็น energy ของการที่แบบบางคน renovate แล้วนะคะหรือบางคนรอการ renovate บางอย่างแล้วก็โดยเฉพาะคนที่มีความรู้สึกอย่างที่เป็นไพ่ Devil เลยมันจะมีพลังงานลักษณะของ energy ที่แบบว่า obsessing ใครบางคนอยู่ตรงนี้ได้อย่างเห็นได้ชัด โอเคเรียบร้อยพลังงานบวกมาให้แล้วนะคะชาวมีนหวังทุกคนจะชอบมาติดตามกันเยอะนะแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้ว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะเดี๋ยวใครจะเอาพลังงานบวกมาให้อีกเดี๋ยวไปอัดคลิปของราศีอื่นต่อนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H I D L O Z นะคะที่ไข่แปะรายละเอียดไว้ให้นะคะก็ขอทุกคนมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอเดนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ